ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เจอกับมรสุมชีวิตมาอย่างหนักหน่วงจริงๆครับสำหรับสาวพิ้งกี้ สาวิกานะครับนางเอกมากฝีมือแต่ถึงแม้ว่าเธอจะเจอกับปัญหาเข้ามามากมายขนาดไหนเธอก็สู้ไม่ถอยเพราะพักหลังๆนะครับเราก็มักจะเห็นเธอในบทบาทอื่นๆมากมายที่มากกว่างานในวงการบันเทิงครับเช่นการขายของออนไลน์หรือแม้แต่การขายไก่ทอดก็ขายมาแล้วครับเรียกได้ว่ารับทุกงานแล้วก็ขยันแบบสุดๆล่าสุดทางด้านของสาวพิ้งกี้นะครับก็ผันตัวเป็นแม่ค้าขายปลาหมึกทอดที่ตลาดปลาบางแสนครับเธอก็ได้โพสต์ลงไปในช่อง TikTok ของเธอนะครับพร้อมกับข้อความบอกว่าคิดถึงกันไหมแวะมาอุดหนุนกันได้เด้อจ้าปลาหมึกทอดเองแป้งแพ็คเองอาชีพแม่ค้าเต็มตัวแล้วจ้าท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมในความขยันของเธอเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
วันนี้จะทำสถิติยืนกี่ชั่วโมงคะ
ห้าชั่วโมงเออหกชั่วโมง โอเค รอดูหกชั่วโมง ตั้งแต่เช้ากลางวัน เย็น สองทุ่ม เราจะใช้แป้งวิงกี้โปรไร ดูสิว่าจะอึดถึกทนขนาดไหน
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ